อลิอันซ์ อยุธยาเปิดตัว My Style Legacy Ultra ประกันชีวิตควบการลงทุน เพื่อกลุ่มลูกค้า High Net Worth โดยเฉพาะ มิสเตอร์อามัน คาพัว รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานบริหารตัวแทนประกันชีวิตและสุขภาพ บริษัท อลิอันซ์ อยุธยาประกันชีวิต จำกัด มหาชน เผยถึงความสำเร็จตลอดหลายปีที่ผ่านมาของผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตควบการลงทุนหรือ Unit Link และความร่วมมือกับพันธมิตรทางการเงินระดับโลก ในการบริหารพอร์ตการลงทุนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ที่ได้สร้างความเชื่อมั่น พร้อมกับการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในวันนี้จึงได้ขยายตลาดไปสู่กลุ่มลูกค้าที่มีความมั่งคั่งสูง หรือ High Net Worth โดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่าง My Style Legacy Ultra ขึ้นมาเพื่อเป็นโซลูชันทางการเงินที่ผสมผสานการคุ้มครอง การลงทุน และการส่งต่อคุณค่า ในแบบที่ลูกค้าสามารถออกแบบเองได้อย่างแท้จริง
Today, I'm, I'm delighted to announce and launch our Allianz Ultra, which is our foray into the high net worth segment. At Allianz, we believe in being customer led, so the needs of the customers come first. And Unit Link provides us the opportunity to meet the customer needs in terms of providing financial flexibility in the product and providing variety of investment options for our customers. The new Unit Link Ultra will help us expand the proportion of Unit Link sales within the Allianz agency uh, and help us expand our agency business going forward. In order to serve our customers with Unit Link proposition and offerings, today we have about fifteen hundred of our agents with the I C license. And we are growing this number rapidly in terms of more and more of our agents getting the I C license, more of our agents getting the Certified Financial Planner license as well.
สำหรับ My Style Legacy Ultra ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่มีวิสัยทัศน์ระยะยาว และให้ความสำคัญกับการสร้างมรดกทางการเงิน มาพร้อมโครงสร้างเบี้ยประกันที่ยืดหยุ่น โดยเริ่มต้นที่เบี้ยรายปีขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท และสามารถเสริมการลงทุนผ่านเบี้ยประกันแบบ Top Up ได้ทั้งแบบรายงวดและรายครั้ง พร้อมวงเงินความคุ้มครองที่เลือกได้ตั้งแต่ ห้าถึงสองร้อยห้าสิบ เท่าของเบี้ยหลัก ตามระยะเวลาชำระที่เลือก ได้แก่ เจ็ด ปี สิบสอง ปี หรือ สิบแปด ปี โดยทุนประกันขั้นต่ำ สิบ ล้านบาท พร้อมสิทธิพิเศษเพิ่มเติม เช่น โบนัสความภักดี ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตั้งแต่ปีที่ หก การลงทุนที่หลากหลายทั้งในและต่างประเทศ ใช้ฟีเจอร์อัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการปรับสมดุลพอร์ต หรือการสลับกองทุน พร้อมรับส่วนลดค่าการประกันภัยสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่มีสุขภาพดีกว่ามาตรฐาน ซึ่งมีเฉพาะในสินค้ากลุ่มลูกค้า High Net Worth อย่าง My Style Legacy Ultra เท่านั้น
ก็สำหรับตัว My Style Legacy Ultra นะคะ ก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่ทาง Allianz เนี่ยจะมอบให้กับลูกค้านะคะ สิ่งแรกก็คือเรามีตัวฟีเจอร์ที่เราให้เลือกเออตัว จำนวนระยะเวลาการจ่ายเบี้ยนะคะก็คือ เจ็ด Pay สิบสอง Pay แล้วก็ สิบแปด Pay ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวส่วนลดนะคะซึ่งส่วนลดค่าการประกันภัยเนี่ยจะมีเฉพาะในสัญญาที่เป็น High Net Worth อันนี้เท่านั้นนะคะด้วยถ้าลูกค้ามีสุขภาพที่ดีกว่ามาตรฐานนะคะก็จะมีส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้าลูกค้านะคะที่ มีสุขภาพมาตรฐานก็ได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือ กรณีที่ลูกค้าอาจจะมีสุขภาพที่ไม่ดีหรือเป็น substandard นะคะเรามีการ waive ค่า ซี โอ ไอ ให้ด้วยนะคะสูงสุดก็คือ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะกรณีที่ลูกค้าเนี่ยมีตัว substandard ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย อี เอ็ม นะคะค่ะแล้วก็นอกจากนั้นตัวสินค้านี้มีตัวโบนัสนะคะที่เราให้เนี่ยที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เริ่มตั้งแต่กรมธรรม์ปีที่หกเป็นต้นไปค่ะก็อันนี้ก็คือเป็นจุดขายหลักๆนะคะอีกจุดขายจุดหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตนะคะซึ่งอพอมาเป็นตัว My Style Legacy Ultra นะคะสิ่งที่เรามอบให้ลูกค้าที่เป็นกรณีพิเศษก็คือในเรื่องของตัวจำนวนเงินเอาประกันภัยเพิ่มพิเศษนะคะซึ่งเราให้ทุกช่วงเลยนะคะถ้าลูกค้าเนี่ยเสียเสียชีวิตตอนที่เขามี account value ที่อาจจะยังไปไม่ถึงตัวทุนประกันนะคะเขาก็จะได้รับตัวทุนประกันบวกกับตัวเงินเอาประกันภัยพิเศษนี้นะคะที่ หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็นก็คือถ้าสมมติติ้งต่างนะคะที่ทุนสิบล้านก็จะได้สิบล้านกับอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเนี่ยบรรลุเป้าหมายก็คือ account value เนี่ยมันวิ่งทันตัวทุนประกันที่สิบล้านไปแล้วเนี่ยค่ะเขาลูกค้าก็คือจะได้รับตัวกรณีเสียชีวิตเนี่ยที่ตัว account value นะคะหรือมูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนจากเบี้ยหลักนะคะบวกด้วย หนึ่งหมื่น บาทนี้ค่ะสำหรับสินค้าตัวใหม่นี้นะคะทาง อลิอันซ์อยุธยานะคะเราก็มีเป้าหมายที่จะ ทำเบี้ย เอ เอ็น พี หรือว่าเบี้ยปีแรกนะคะได้ถึงเก้าสิบล้านนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวในใจนะคะอยากทำให้ได้มากกว่านี้นะคะก็คือไประดับเป็นเป็นร้อยร้อยล้านนะคะภายในสิบสองเดือนที่จะถึงนี้ค่ะ